สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ ก็ EP นี้นะคะ พิมพ์แล้วก็เดอะแก๊งนะคะ เราจะพากันนะคะ มาเก็บ ดอกงิ้วนะคะ ภาษาไทยคือดอกงิ้วนะคะ ภาษาไทยใหญ่คือหมากงิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บหมากงิ้วดอกงิ้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยว แล้วก็ที่เขาเอาไปทำขนมจีนน้ำยาอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ตามพิมพ์มาค่ะ นี่นะคะ พิมพ์ก็นี่เลยเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ นี่มีน้องคำล่านะคะ นู่น เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันค่ะ นี่นะคะ เราก็มากับปิกอัพนะคะ น้องคำล่านะคะ แล้วก็สไปซ์ สไปซ์วันนี้ผมสั้นแล้วนะคะ <laughs> นี่เลยเรามาเก็บ งิ้วกันนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาแกะกัน แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์จะไปแกะทีเดียวของพิมพ์ก็เป็นถุงนะคะ นี่ เรามากันกับเด็กๆนะคะ ก็คือพออันนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราจะมาเด็ดเอานี่ ดูน้องอัพนะคะ เด็ดเอาดอกแดงๆออกนะคะ นี่ แล้วก็นี่แหละอัพเอาออกก็กว่านี้มันต้องนะ นี่นะคะ เด็กๆ เรามากัน แล้วเพื่อแกะย่าหันมาจ้ะ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้นี่นะคะ ก็เราจะไปตากแห้งนะคะนี่โหเราไปขายก็ได้กิโลหนึ่งแพงอยู่นะคะสำหรับบนดอยนะคะ นี่กิโลละ200นะคะ เห็นว่านะคะมีคนซื้อนะคะแล้วก็พอเลิกเรียนพิมพ์ก็พาเด็กๆค่ะ เราจะไปเก็บด้วยกันนะคะ นี่ ฝั่งนี้น้องคำล่านะคะนู่นฝั่งโน้นน้องพอใจนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำการแกะนะคะ แกะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกต้นหนึ่งกันนะคะ
ไวมากเลย
ประมาณนี้เลยค่ะ
ไปเถอะ
ค่ะตรงที่ใหม่นะคะ ก็คือตรงที่พิมพ์เคยพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดู ตรงที่แกะกินหญ้านะคะ แล้วก็มีต้นงิ้วด้วยนะคะ นี่ก็ดอกงิ้วก็เรียงรายอย่างนี้เลยนะคะ เราจะทำการเก็บ ดอกงิ้วกันนะคะ นี่ พอใจกับพี่ปิกอัพก็ไม่สนอะไรแล้วค่ะ เก็บงิ้วกัน ยูฮูเด็กๆ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ โอเคค่ะ เก็บเลย นี่นะคะ เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บก่อน เพราะเด็กๆก็ไม่มีใครยอมใครนะคะ พิมพ์ก็ต้องเร่งมือหน่อยค่ะ สู้เด็กน้อยดูถุงของพิมพ์ นู่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็เก็บกันอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บกันก่อนนะคะ ถ้าเก็บเสร็จเราก็จะทำการ เขาเรียกอะไรนะ เราค่อยแกะใบมันออกนะคะ นู่นนะคะ ดอกงิ้วนะคะ ที่อยู่ข้างบนคือดอกงิ้วนะคะ เป็นต้นงิ้วนะคะ นี่ อย่างนี้เลย นี่นะคะ เด็กๆก็กำลังเก็บกันอยู่นะคะ เดี๋ยวพิมก็จะไปเร่งมือเก็บนิดนึงนะ เก็บสู้เด็กๆไม่ไหวแล้วค่ะ ปิกอัพเอากระสอบปุ๋ยมาเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะ นี่ดอกงิ้วนะคะ ที่พิมพ์ไปเก็บมานะคะ ไปเก็บกับเด็กๆ คือต้นข้างหลังนะคะ แล้วก็คือตอนนี้นะคะ เราก็จะมาแกะเอาใบแดงๆนะคะ อย่างนี้เลย เราจะแกะออกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการไปตากแดดด้วยนะคะ ก็อันนี้นะคะ ถ้าดอกงิ้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นภาคกลางหรือภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปทำเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว อ่ะ มั่งเลยแหละ มาเลย เดี๋ยวเลย อันไหน ไหนมาฝั่งไหนไหน เข้าใจก็กะตั้งอู้นะ
โอเค อยู่ที่นี่แหละค่ะ
ก็คือถ้าเป็นทางภาคเหนือนะคะ เขาก็จะทำเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นกับข้าวของไทยใหญ่นะคะ เราจะมาทำอุ๊บกับผักเขียวนะคะ นี่เราจะเอา อันนี้เราจะเรียกว่าหมวกมันนะคะ อันนี้นี่เราจะมาทำกับอุ๊บผักเขียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะทำการแกะก่อนนะคะ มาพี่อัพแกะกันหน่อย นี่นะคะ พี่อัพเอาถุงปุ๋ยมาเลยนะคะ สไปนางก็เร็วไหน มา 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 เอามาแกะอันนี้กัน พี่พอใจนั่งให้เรียบร้อยสิคะ นั่งให้หน่อยนี่ นี่ พี่อัพเอา โห พี่อัพได้เยอะมากเลยนะคะ
นี่นั่นนี่บงนะ
ไหน ไหน โอ้ย <laughs> มีบ้งด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าเรามาเก็บนี่คือธรรมชาติเลยนะคะ หลังเด็กๆเลิกเรียนกันก็กับเดอะแก๊งค่ะ เรานัดกันมานะคะ เพื่อที่จะมาเก็บงิ้วนะคะ ภาษาไทยใหญ่ก็หมากนิ่วนะคะ วันนี้พิมพ์เก็บไปสามต้นนั้น มันร่วงไปเยอะแล้วค่ะ แล้วแบบว่ามัน เขาเรียกอะไรนะ พิมพ์ก็มาเก็บเอาที่มันร่วงหลายวันแล้ว แต่พิมพ์ยังไม่ได้มาเก็บนะคะ นี่วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเก็บด้วยนะคะ
นี่หมวกมัน
ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ของลำอยู่ตี้คนมักนะคะ ก็คือเราชอบก็อร่อยนะคะ พี่ๆทุกคนนี่ถ้าเราแกะเสร็จจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพิมพ์จะแกะก่อนนะคะ พี่ๆทุกคน นี่นะคะ พี่ๆทุกคนบรรยากาศยามเย็นน่าสนุกไหมคะ พิมพ์ก็จะพามาใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตบนดอยนะคะ กับบรรยากาศเย็นๆตรงแปลงหญ้าแกะนะคะ ที่หมู่บ้านที่พิมพ์อยู่นะคะ พี่ๆทุกคนนี่เด็กๆแล้วก็กำลังแกะเงี้ยวกันค่ะ สไปซ์คะนั่งใหม่ค่ะ <laughs> สไปซ์นั่งเรียบร้อยหน่อยค่ะ วันนี้เป็นกุลสตรีผมสั้นนะคะ เท่ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ สไปซ์กับพอใจนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ แต่พิมพ์จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ให้เราก็จะให้เด็กๆเก็บอันนี้กันไปก่อนเนาะเด็ดดอกงิ้วไปก่อน นี่นะคะ ต้นงิ้วนะคะ นี่ ดอกงิ้วนะคะ อร่อยนะคะ พี่ๆทุกคนนู่นข้างบนคือน้องดอกแดงๆสวยมากๆค่ะ พี่ๆทุกคนโอ้โห พิมพ์เป็นคนชอบสีแดงด้วยอ่ะแล้วพิมพ์เห็นอะไรที่มันแบบแดงๆคือสวยมากๆนะคะ พี่ๆทุกคน นี่เลยค่ะ แงนมองบนท้องฟ้า <laughs> มีงิ้วนะคะ งิ้วสีแดงสวยๆนะคะ ดอกงิ้ว นี่ค่ะ ที่พิมพ์บอกว่ามันมีนี่บนหลังคานี่ แต่เสียดายพิมพ์ขึ้นไปเก็บไม่ได้นะคะร่วงมันบนนี้เลยนะคะ กับบรรยากาศตอนเย็นค่ะ ที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ แล้วก็นี่ มาดูเมเปิลด้วยถือว่ามาดูเมเปิลด้วยนะคะ ก็คือหนาวแล้วน้องเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นสีแบบออกส้มๆแล้วนะคะ ไม่ใช่สีเขียวแล้วนะ นี่บรรยากาศสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ธรรมชาติบนดอยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่เด็กๆเขาก็นั่ง เมื่อกี้จากเมื่อกี้เป็นวินาทีที่ชุลมุนนิดนึงนะคะ แย่งหมากงิ้วเอ้ยลูกงิ้วกัน <laughs> แล้วเราก็เก็บกันนะคะธรรมชาติบนดอยอย่างนี้เลย แต่พิมจะพาดูบรรยากาศแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมก็จะไปเด็ดดอกงิ้ว ไม่ใช่เด็ดนี่นะคะ นี่เด็กๆก็เร่งฝีมือกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บอันนี้เสร็จใช่ไหมคะ ก็แบบว่าเราไปตากแห้งแล้วเราไปขายก็ได้ เก็บไว้กินได้เป็นปีๆเลยค่ะ พี่ๆทุกคน อร่อยนะคะ เนี่ยนี่เลย วันนี้นะคะ มาด้วยไหนคนไหนน้องพอใจยกมือขึ้นค่ะ น้องสไปยกมือขึ้นคำล่าปิกอัพ <laughs> นี่นะคะ เรามาขาดปังปอนขาดซอแกะนะคะ แล้วก็ขาดใครนะ พี่วันนะคะ น้องวันไม่มานะคะ นี่ เดี๋ยว EP หน้าพิมจะพาน้องวันมาให้ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย ค่ะนี่นะคะ เราก็นี่เก็บเสร็จแล้วนะคะ สไปซ์ไปแล้ว นี่นะคะพี่ๆเราแกะเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำการไปเก็บอีกนะคะพี่ทุกคนนี่ของพิมพ์ก็แกะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการไปหาอีกนะคะ เพราะว่าแค่นี้ยังไม่พอค่ะ กินยังไม่พอนะคะ เราต้องเก็บไว้เยอะๆนะคะ1 ปี 1 ครั้งนะคะ เราก็จะทำการไปอีกนู่นเด็กๆลงไปเก็บกันอีกแล้วค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะคะดอกงิ้วของเรา แล้วก็เด็กๆก็กำลังลงไปเก็บกันอยู่นะคะพิมก็ยังไม่ลงสักทีนะคะ เดี๋ยวก่อนรอน้องคำล่าก่อนนะคะนี่ คำล่ากำลังโอ้ยมดขึ้น คำล่ากำลัง แกะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย นู่นพอใจกับปิกอัพก็ยังเก็บอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าพิมพ์อยู่มันเป็นข้างบนนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็จะเดินกลับกันนะคะ ได้คนละ1 ถุง 2 ถุงค่ะ นี่เดินกลับกันกับบรรยากาศนะคะ สวยๆบนดอยเลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ กับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ นี่นะคะ คนละถุง2 ถุงแล้วเราก็กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะคะ เมื่อกี้เราเดินพากันเดินมานะคะ นี่
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นงิ้วนะคะที่พิมพ์เอามาตากแห้งเรียบร้อยนะคะพี่ๆทุกคน ก็คือตากแห้งแล้วนะคะ นี่หน้าตาของงิ้วก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะเก็บ ดอกงิ้วนี้นะคะ เก็บไว้ได้กินเป็นปีๆเลยนะคะ เราจะเหมือนแบบเป็นการถนอมอาหารไว้ด้วยนะคะแล้วก็1 ปีมี1 ครั้งนะคะ เป็นของกินหากินแบบว่า1 ปีมีแค่1 ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือพิมพ์ตากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเก็บไว้กินได้เลย ก็จะทำเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ แล้วก็แบบว่าเอามาต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ เอามาทำอุ๊บกับผักอย่างนี้ได้เมนูของไทยใหญ่คือทำได้แทบจะหลายเมนูเลยนะคะ ถ้าพิมพ์ว่างพิมพ์จะลองทำเมนู ที่มีดอกงิ้วเป็นวัตถุดิบให้พี่ๆได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ พิมพ์ก็หายไปจากหน้าจอนานเลยนะคะ พอดีแบบว่า วิ่งขายของตามงานด้วยนะคะ แล้วก็ขายที่โรงเรียนด้วยนะคะ หลายๆอย่างเลย บางทีเริ่มท้อแท้นะคะ กับการทำ YouTube เพราะว่า แบบมันไม่มีเวลาไม่ได้ท้อแท้ค่ะ คือมันหาเวลาไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆไปด้วยนะคะ แต่ว่าต่อไปนี้พิมพ์จะลงเรื่อยๆค่ะ วันละอาทิตย์หนึ่งสักคลิปหนึ่งสองคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ จะทำเป็นคลิปลงนะคะ นี่ อันนี้คือหน้าตาดอกงิ้วของเราค่ะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามา แล้วก็ยังให้กำลังใจช่องน้อยๆของพิมพ์ด้วยนะคะ จะลองทำไปดูให้มันครบสัก 1 ปีนะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้ก็ครบ 1 ปีแล้วนะคะ ถ้า 1 ปียังไม่ครบชั่วโมงก็เดี๋ยวค่อยมาคิดดูใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ลงคลิปให้ดูก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ